Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะ ค่ำคืนนี้ทุกคนก็รู้อยู่นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้นะครับนั่นก็คือเวลาที่ลีกจะสิ้นสุดลงนะครับลีกในทุกสัปดาห์ก็จะสิ้นสุดลงในวันจันทร์นี้นะครับ ก็เวลา2ทุ่มนะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เวลา2ทุ่มเต็มที่แล้วนะครับผมก็1ทุ่มกับ47 นาทีนะถ้าผมดูไม่ผิดนะ <laughs> อ่ะมาเหลืออีก14 นาทีเท่านั้นนะครับที่จะหมดเวลานะตอนนี้ผมก็อยู่ rank ที่ทุกคนอยากจะอยู่ที่สุดนะครับนั่นก็คือ rank Dominator นะครับผม อันดับที่59นะมีแต้มอยู่ 1,360 นะครับวันนี้ทั้งวันผมไม่ได้ตีเลยนะเพราะว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปไล่ควดมากนะเพราะว่ายังไงผู้รั้งไทยก็ไล่ไม่ทันนะผมอันดับ100มีแต้มอยู่ 1,179 นะครับผม <laughs> เป็นของฉันแล้วสินะ chromaspinus <laughs> ผู้นำสูงสุดนะมีแต้มอยู่ 2,667 นะผมก็แสดงความดีใจกับทุกคนด้วยนะครับที่ได้เข้าร่วมนะผมนะ ที่เห็นกันทั้งหมดนี่ก็คือผู้เล่น 1% ที่จะได้การ์ดไปนะครับผมอ่ะมาไหนๆก็จะ ลาจาก <laughs> พูดติดๆกันแล้วกันอ่ะกับเล chromaspinus นะผมเพื่อเป็นเกียรติภูมิเพื่อเป็นอะไรที่แบบว่าต้องติดไว้ในตาตึงจิตใจของเรานะครับเราจะต้องทำการตีเพื่อแบบว่า ทิ้งทวนนะ ก็แปลว่าผมได้ล้างแค้นใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับรอหมดเวลาอย่างเดียวนะผมปะ เอากันสักตั้งหนึ่งก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะผมก็จะเอาเป็นตัว ไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะถ้าเอากันจริงๆนะผมก็จะเอาเป็นแบบ ไม่ต้องเก่งมากเลย เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เฮ้ยตัวนี้มันเก่งเกินไปเอาตัวนี้แหละ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะผมแล้วก็ เราต้องมีน้ำว่ะโอเค เนี่ยแค่นี้ละก็น่าจะไหวแล้วนะครับไปลุยกันดีฝ่านะครับก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมขอผมดูโฆษณาหน่อยกันแล้วกันนะ ตึงมือดีเหมือนกันจัดทีมมาเหมือนเราเป๊ะเลยทีเดียวนะครับ <laughs> แจ๋วแจ่มเลยทีเดียว ดูตัวไล่ลำหน่อยไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะผมมา <laughs> damage เขาอาจจะเป็นรองผมนิดนึงนะผมมันไม่ damage อะเลือดด้วย <laughs> เป็นรองหมดทุกอย่างมาเลย ใส่เข้ามาเลยเดี๋ยวหือเปลี่ยนตัวทันทีนะครับมี 1,100 นะผมโดนไหมผมจะโดนไหม ไม่โดนนะผมโอ้โห จิตใจ <laughs> ไม่กล้าแล้วเซ่เอาเลยโอ้โหร้องกิ๊ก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  <laughs> มา โจมตีไหม ลังเลจะจัดเลยทีเดียวนะครับเลนชีเนียนะผมเอาแล้วโจมตี2นะครับเข้า1เท่านั้น <laughs> ไม่ตายอดทนอมตะสุดๆป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3นะครับแล้วก็เหลือไว้เพื่อน2โอเค ไม่ตายชัวร์ <laughs> ยังไงฉันก็ไม่ตายง่ายๆหรอกความอมตะฉันมันมีมาเลย ใส่เข้ามาได้เลย หนังเหนียวขนาดนี้โจมตี4ยังอยู่นะผมเอ้ยเอ้ยโดนฟาดห่างไป2ทีโอเค <laughs> ทำได้แค่นี้เองเหรอเลชิเนียมอบิดแดงของฉันโจมตี1โจมตี2สบายแล้วก็เหลือให้เพื่อนหมดเลยนะเพราะว่าไม่ใช้แล้วตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ การฟาดห่างที่แท้จริงก็ต้องฟาดกันแบบนี้มาเลยเซราท็อป gen 2นี่ผมก็ยังไม่มีนะเซราท็อป gen 2ก็ถ้ามาอีกก็สุดล้างแค้นอีกอะ <laughs> ล้างแค้นจะจัดเลยทีเดียวมา ใส่เข้ามาได้แล้วเซราท็อปโจมตี1นะผมไม่สะเทือนเลือนลั่นใดๆทั้งนั้นนะครับ โอ้มันเก็บ stack สุดๆเลยนะครับแต่ว่าผมจะ1 2 3 4นะป้องกัน4นะมายังไงผมไม่ตายง่ายๆอ่ะเอาดิ <laughs> ดักถูกอ่ะแสดงว่าดักถูกจะจัดมาเลย ใส่เข้ามาได้แล้วเซราท็อป โจมตี2เหลือ2นะผมเอ้ยสบายเบื่อโอเค <laughs> แกเหลือแค่2เท่านั้น หยอกเล่นไปก่อน ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ป้องกัน3ป้องกัน4ดิแล้วเหลือไว้3อันน่ะมี6นะผมจะตายไหมอยากรู้จริงๆไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมว่ามันโจมตี5เหลือ1 <laughs> แน่นอนเลยไอ้สูตรเหลือ stack เนี่ยเหลือ stack ตลอดมา โอ้โหลังเลใจจะจัดนะโจมตี6ผมตายไหมเนี่ยตายสิครับอย่างเงี้ย เรียบร้อยไปแล้วแต่ว่ามันหมด stack ไปแล้วไง <laughs> สบายมาก โจมตี1โจมตี2โอ้โหป้องกัน1นะครับแล้วก็เหลือไว้เพื่อน4เลยนะครับ เล่นแบบไม่เสียดายตัวใดๆทั้งนั้น เพราะว่าเหลือกลับไปก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มาโอ้มี1,200เลยเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ damage ต้อง1,200เลยเหรอมา damage มันเร่งขึ้นมาเพราะว่าเราแพ้ธาตุนะครับ มา <laughs> โจมตี4ผมก็ตายดีครับอย่างเงี้ยเรียบร้อยมาตัวสุดท้ายนะครับจริงผมไม่เล่นก็ได้นะผมโค่นมันไปหมดเลยก็ได้นะทีแรก <laughs> แต่ไม่เอา ฉันจะโชว์ว่าฉันมันแกร่งยังไงล่ะมาเจอตัวนี้ซะหน่อย ไม่ได้ใช้ไม้ตายมานานแล้วโอ้ยฟาดแบบยับยับเรียบร้อย 20,000 กับ 100นะครับโอ้โหแข็งแกร่งมากตัวนี้โอเค โอ้โหได้อีก31นะครับผมเจออานุภาพ regen ระดับ3เข้าไปนะครับ เตือนใหญ่เลยว่าเวลากำลังจะหมดแล้วนะครับสำหรับทุกคนที่เร่งกันอยู่ก็ขอให้รีบเร่งเลยนะเพราะว่าใกล้จะจัดแล้วนะครับ มา100 <laughs> ก็โอ้โหเหลือ8 นาทีเองว่ะ นี่ขนาดเล่นแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะมาเอาอีกสักยกหนึ่งนะผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันเอาพืชไปนะครับแล้วก็เอาเนื้อ แล้วก็เอา ต้องมีนุกไหม ผมว่าต้องมีนุกสักตัวว่ะเอานุกตัวนี้ไปก็แล้วกัน ไหวไหมไหวเด้สู้ได้อยู่ละเลยเอาแล้วก็กลับเข้ามากันอีกแล้วนะครับผมมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยโอ้ยแข็งมาก <laughs> โดยเฉพาะตัวแรกนะผมโอ้โห อาพอโทซอรัสเลเวล27นี่มันความใฝ่ฝันของเดียนเลยนะฮะ <laughs> แต่หวังว่าถ้าผมเปิดคราวนี้ผมจะได้นะครับ เลเวล27เนี่ยกะว่าได้อาพาโตหลายๆตัวหน่อยเลือดมันเยอะดีผมชอบ <laughs> ว่า โอ้โหลายมันก็สวยด้วยอ่ะ เป็นคอยาวที่แบบว่าอ้าวเฮ้ย <laughs> เอาจริงเลยเนี่ย นี่นายเอาจริงเลยเนี่ย นายกะจะล้มฉันด้วยตัวของนายเองเลยเหรอ ไม่ธรรมดาเนี่ยนายเนี่ยเอาซิ <laughs> ที่ผมป้องกันหนึ่งนี่ผมกลัวบูนะผมไม่ได้กลัวอะไรเลย <laughs> มันมีสิทธิ์เปลี่ยนบูมากระจ้วงผมได้นะผมก็เลยต้องอย่างนี้ไปก่อนมา เอาสิโจมตีสอง <laughs> มันคงลืมไปว่าใครแข็งแกร่งกว่านะครับ ผมจะป้องกันหนึ่งเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาดูบูดิอุ้ยบูมีเยอะนะไม่ได้นะครับต้องเงี้ย <laughs> อย่างงี้ไม่ได้บูมีเยอะมากนะครับเพราะเลือดเราเหลือแค่1,000แล้วนะครับมีเปอร์เซ็นต์ตายสูงมากเฮ้ยแต่มันเปลี่ยนมามันมีแค่2เอ้ยเราก็ต้องป้องกัน2ดิเรารับ stack ไม่ได้แล้วนะโอเค ลังเลใจนะครับ โจมตี3โอ้โหไก่ยังไงต้องโค่นผมไม่ได้แน่ๆโอเค พอกันทีเล่นมาเยอะละ โจมตี1แล้วก็โจมตี2โจมตี3นะครับเหลือไว้เพื่อนหมดเลยนะผมนี่สวยโลนจะจัดกระแทกมันเดี๋ยวกัดนะครับไม่กระแทก เรียบร้อยไปแล้ว มาบูโอ้โหมี 1,700 เลยทีเดียว เลเวล37นะครับโคตรอิจฉาเลยทีเดียวดูดิแสงสีเงินไม่ใช่สีเงินสีฟ้านะครับ โดนเลยโอ้โหมันโจมตีแค่3เองว่ะ ทำไมโหดร้ายเงี้ยเอามาหิดไปแล้ว เอามาหิดอย่างงี้ต้องเจอแอร์โคซะหน่อย โจมตี1โจมตี2โจมตี3ป้องกัน1นะครับสบายตายซะอย่าอยู่เลยบูระเบิดอะไรนี่นะ ไอ้พวกประเภทสีสวยเก็บซะงั้นมา โอ้มาแล้วนะครับ ดันดาโกซอรัสนะครับผมนี่โคตรเท่ตัวนึงไฮบิดแลนด์นะครับผมมา <laughs> แกกล้าจะมาหย่ำกับ legend ระดับ3อย่างฉันใช่ไหมผิดแล้วฉันไม่ตายแล้วฉันจะสวนแกด้วย ให้มันรู้กันไปว่าสายเนื้อ ไม่สามารถที่จะ โดนโค่นได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ นี่มันเหล็กธาตุเนื้อยังไงล่ะ <laughs> ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งยกนะครับผม สวยโลนสุดๆซึมขึ้นไปอีกแล้วอันดับ56แล้วนะผมมา ขอแบงค์หน่อยละกันก่อนจากตุ๊ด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 ตุ๊ โอ้ยได้200 DNA ผมยังไม่เคยเปิดได้1,000 DNA เลยนะครับอ่ะเหลืออีกต้อง5นาทีนะครับลุยกันต่อดีกว่าเล่นกันอย่างเมามันเลยทีเดียว ผมก็จะเอาเป็นตัวน้ำไปตัวหนึ่งกันแล้วกัน ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจนะผมเอาเป็นต้องผู้กล้าเท่านั้น ที่จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาน้ำ แล้วก็เอาผู้กล้าอีกตัวไปไหนวะ <laughs> หาผู้กล้าตลอดแล้วเรา ตัวนี้โอเคแค่นี้ก็น่าจะ ได้แล้วแหละน่าจะสู้ได้แล้วนะเพราะว่าคอมปี้น้อยฝ่านะครับทั้ง damage ทั้งอะไรนะประมาณนี้นะไปดูซิว่าคู่ต่อสู้จะรู้สึกยังไงถ้าโดนอย่างนี้นะครับไปลุยกันดีกว่ามาผมก็ใช้เหล่าลูกสมุนตัวน้อยนะครับในการจบลีกนี้นะผมนะ <laughs> ให้มันรู้ความแข็งแกร่งของเราของลูกสมุนตัวน้อยซะบ้าง ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะครับโดโด้นะผมมาเลย <laughs> ฟูจิอิบอกว่ากูมาเจออะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นตัวน้อยๆแค่นี้แล้วฉันจะทำยังไงดีฉันจะมงใครก่อนดีเปลี่ยนตัวทันทีเลยนะโอ้โหโหดจัดๆเลยทีเดียว โจมตีหนึ่งด้วยผมก็ตายไปตัวหนึ่งเนี่ย ไม่ตายว่ะ ผมไม่ตายนะครับ ป้องกันหนึ่งป้องกันสองเก็บ stack ได้สบายโอเค <laughs> โอ้ damage มันมีแค่707เองล้มเราไม่ได้นะเลือดเราเยอะมากมา เอาเซ่ โจมตีสองโอ้โหไม่ขนามือ <laughs> แล้วก็ เราตายสักตัวนี่ไหมผมว่าเราต้องตายสักตัวดีกว่า นะตายสักตัวดีกว่าตายสักตัว ตายสักตัวหนึ่งก็แล้วกันเล่นง่ายๆ <laughs> มาเลยกล้าโจมตีไหมมาเลย <laughs> ผมไม่กล้านะครับได้แต่เดินวนไปวนมาลังเลจะจัดนะครับว่าจะเอาไงกับโดโด้ดีนะครับโจมตีหนึ่ง ผมตายไปตัวหนึ่งนะผมนั่นโอ้โหฉลาดมากเหลือสองนะครับแต่ไม่ขนามือ <laughs> ถึงจะเหลือแค่ไหนก็ไม่ขนามือโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าแถมให้ไปเลยนะครับแล้วก็เหลือโดโด้ไว้สองนะครับตายอย่าอยู่เลยนี่นะกัดก็ให้ไม่นะให้มันรู้จักเราซะมั่งนะครับ พลังโจมตีเป็นหมื่น <laughs> มันจะไปรอดไปได้ยังไงล่ะมา ตัวนี้ damage จัดมากเลยนะครับ <laughs> เลเวล38นะครับ แต่ว่าเลือดมันน้อยมากเลยนะ1,700นะครับสไตลาโคซอรัส Lux Edition นะครับโอ้โหนี่ไงตัวมันเริ่มมีแสงออกนะผมโจมตี5ผมก็เดี้ยงสิอาการนี้ เรียบร้อยไปเลย <laughs> มา เจอโดโดฉันซะหน่อย ฉันพร้อมแล้วที่จะจัดการกับแกโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้าแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหนึ่งนะครับ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมันโดโดน้อยนี่นะเรียบร้อยแค่กระโดดถีบเฉยๆนะผม ก็ยังไปอ่ะคิดดู <laughs> มาเลยฟูจิอิซอรัสหรืออาจคนบางคนอาจจะเรียกฟูคุยซอรัสก็ได้นะผม เรียกได้หมดแหละมา โจมตีสาม ไปอีกหนึ่ง <laughs> ไปอีกหนึ่งนะครับอ่ะผมไม่มีอะไรกับโดโด้แล้วนะเพราะว่าได้ใช้แล้วตัวสุดท้ายยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวจะเอาตัวสุดท้ายออกมาใช้นะผม <laughs> มาเลย มาเล่นกันจัดๆเลยดีฟ่ากล้าโจมตีฉันไหมล่ะจะบอกให้ <laughs> ลังเลใจจะจัดโจมตีสิผมตายดิครับเรียบร้อยออกมา <laughs> พลังโจมตีตัว500จะไม่ชนะก็ให้มันรู้ไปขบวนการสามสีจัดการมัน สีโคตรสวยเลยทีเดียวแดงเหลืองน้ำเงินนะผมนี่นะ อุ้ยสีแดงไม่ได้เป็นหัวหน้านะครับสีเหลืองเป็นหัวหน้าต่างหากล่ะ <laughs> สีเดียวกับช่องเราเลยทีเดียวว้าวเดี๋ยวจำสดๆเรียบร้อย ทรนได้อีก34นะผมนั่นถือว่าเป็นอะไรที่สบายสบายโอ้โหกะว่าจะได้อันดับ50ไม่ได้นะครับได้อันดับที่51นะครับอ่ะมา ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับผมตึ๊ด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 ทรนได้ DNA หมดเลยนะผมอ่ะก็เหลือเวลาอีกแค่43 วินาทีนะครับแสดงว่านาฬิกาผมเร็วไปนิดนึงนะผมอ่ะขอออกไปรับของรางวัลก่อนดีกว่า <laughs> โอ้โหจะจัดเลยทีเดียวไม่ได้ว่ะต้องรับซะหน่อย ได้ของอีกนะครับได้ดีเอ็นอีก500อ่ะก็ ขอแสดงความ ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่สู้ กันมานะครับตั้งแต่วันศุกร์นะครับ2 ทุ่มนะครับจนมาถึงวันจันทร์นี้นะครับใครที่อยู่ rank Dominator คุณก็คือ 1% ที่ได้การ์ดใบนี้ไปนะครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่ได้การ์ดใบนี้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจนะลีกหน้ามารอแล้วนะพี่แบทนะผมอ่ะก็ใกล้เต็มทีแล้วนะครับ3 2 1 0จบลงแล้วนะครับกับลีก chromaspinus นะครับผม ก็ ถ้าผมออกจากหน้านี้ไปผมก็จะรับการแล้วนะครับผมนะ โอ้โห แสงสีม่วงแวบวับเลยทีเดียวนะครับผมปัด อุ้ย500แล้วก็โอ้โห DNA 2,500 DNA 2,500ได้แบงค์แค่500นะผม ได้แล้วนะครับ chromaspinus วู้ฮู้โคตรดีใจเลย <laughs> ทราน1,300 JW นะผมนั่นผมมี 14,000 แล้วอ่ะปลดล็อก <laughs> chromaspinus สายเนื้อ ที่เต็มไปด้วยพลัง <laughs> ดูค่า stat หน่อย หุย 11,161 นะครับพลังโจมตี 3,488 นะผม สุดจัดเลยจริงๆตัวนี้ <laughs> ก็ รออะไรอ่ะโถ่เอ้ยทำการฟักเลยดิครับไม่ได้เลยได้มาเป็นกำลังหลักแล้วผมก็จะทำการถอด ตัวนี้ออกคันเทแบงค์เยอะไง <laughs> แบงค์เยอะจัดๆถอดเลยทีเดียวนะ นออกไปก่อนนะลูกโอเค อัพหน่อยอัพหน่อยไม่ได้เดี๋ยวไม่เก่ง <laughs> ผมก็มี3ตัวนะครับจาก season pass ที่แล้วนะผม เจ้าจำสุดๆหวังว่ามันจะมาตีให้เราตีชิงอีกนะ <laughs> จะได้มีครบไปสักทีนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาใส่เครื่องฟักสิครับรอทำไมอ่ะ50แบงค์เองโอเค โอ้โห สีม่วงสวยจัดๆเลยทีเดียวโอ้ 1,600ผมไม่เร่งแน่นอนนะครับก็ปล่อยไปตามธรรมชาติก่อนดีฝ่านะครับแล้วก็ไหนๆก็เร่งแล้วแบงค์เรามันเยอะไง <laughs> อาการที่แบงค์มันเยอะไงโอเค เมกาโลดอนนะครับ ได้มาจาก Cat of Titan นะผมเอ้าครบแล้วอ่ะ ไม่ได้แล้วอ่ะต้องรีวิวพี่เม็กกันซะหน่อย <laughs> ต้องรีวิวพี่เม็กกันซะหน่อยโอเค ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา100เอาเลยต้องเล่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือโอ้น้อยนิดเอาออกมาเถอะมา <laughs> นิดๆหน่อยๆมาออกมานะครับเล็กนะครับผมโอ้โห ฝูงมนุษย์ยูทีเล็กผมเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆโอเค mission อะไรผ่านเนี่ยเอาเลี้ยงอาหารผ่านเดี๋ยวได้ของอีกเดี๋ยวคอยดู แล้วก็อุ้ยผมกดผิดประจำเลยอันนี้นะครับเอาออกให้หมดเลยทีเดียว มาโอเค น้องชายของเควินนะผมนี่ออกมาแล้ว <laughs> ก็เลี้ยงอาหารเอาให้หมดเอาให้เก่งให้ได้อุ้ยหนูอะ โอ้โห ค่อยๆเดินมาแล้วตบหนูไปทีหนึ่งแล้วก็จิกกินนะผม <laughs> ผมเพิ่งจะดูนะเนี่ยเพิ่งจะเห็นว่ามันกินหนูนะผมโอเค เป็นไก่ที่กินหนูนะผมก็จะเฮ้ยฟักไปเลยฟักพี่ทีเล็กไปก็แล้วกันนะครับส่วนตัวนี้ก็ พี่ทีเล็กอีกอะฟักให้หมดเลยนะผมแล้วก็ เอา ตัวน่ารำคาญดีกว่าอินิตาเตอร์นะผมมา อ่ะก็มีกิจกรรมใหม่นะครับตรงนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันนะครับก็คืออันนี้ผม ทำยังไงว่าผมไม่มั่นใจนะครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็แบบว่าเป็นเพจในการคุยสนทนากันนะครับก็เป็นแอปแอปหนึ่งนะครับที่ใช้ สนทนากันใน Jurassic World นะครับเขาต้องการเพียง 15,000 เท่านั้นนะครับ 15,000 คนนะครับที่สมัครนะถ้าเกิดว่าใครเข้าร่วมนะครับครบ 15,000 เราก็จะได้การ์ดใบนี้ไปเลยนะครับก็น้ำนานาพันธุ์นะครับอัตรา drop ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับแต่ที่ผมสนใจมากที่สุดนั่นก็คือ DNA 1,000 นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปทำร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับผมอ่ะพอจริงแล้วนะสำหรับค่ำคืนนี้นะยังไงผมก็ได้ chromaspinus ไปแล้วนะครับ <laughs> สไปนัทนะ <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับถ้าชอบกันก็แชร์ไลค์ต้องมานะครับแล้วอย่าลืมเลยกด Subscribe ด้วยนะครับที่อยู่ข้างล่างนะพร้อมกระดิ่งนะเวลามีคลิปอะไรของผมจะได้แจ้งเตือนเป็นคลิปแรกๆนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนเฟดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ